นี่แหละ ส่วนน้ำดับไฟไม่ค่อยมีใครส่งเสริมกัน มีน้ำซ้ำยังเหยียบย่ำทำลายด้วยนะ ว่า ทุกวันนี้ลองไปพูดที่ไหนลองดูพูดดูสินะ ว่า สำเร็จมรรคสำเร็จผลอย่างนี้นะ สำเร็จพระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์อย่างนี้พวกกองทัพกิเลสมันจะลุมตีทันทีเลยมันไม่ยอมรับว่าให้มี ให้มีแต่มันเท่านั้นครองโลกว่างั้นเลยนะ ความโลภก็คือมันความโกรธคือมันราคะตัณหา ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันคือมันเท่านั้นครองโลก เรื่องธรรมะที่จะแทรกขึ้นมานี้มันปัดหมดนะเวลานี้ พูดแล้วเราสลดใจนะ เนี่ยมรรคผลนิพพานออกไม่ได้นะเวลานี้ถูกกิเลสตีหมดตีหมดพูดถึงเรื่องมรรคเรื่องผลไม่ยอมเชื่อนะ เนี่ยหนาขนาดไหนมนุษย์เราเวลานี้หนาขนาดนั้นนะเราพูดแล้วเราสลดสังเวชนี่นะเพราะเราพูดอย่างอาถรรพ์เนี่ยเราเห็นจริงๆจ้าอยู่ในหัวใจเนี่ยแต่เกิดมาแต่โคตรพ่อโคตรแม่หลวงตาบัวก็ไม่เคยเห็นเราก็บอกเราไม่เคยเห็น เวลาปฏิบัติอรรถธรรมนี่ ไปอยู่ในป่าเราก็เคยมาแสดงให้พี่น้องทั้งหลายฟัง ไปอยู่ในภูเขา ตั้งหน้าตั้งตาจะไปชำระกิเลส คเวลาเข้าไปอยู่ในภูเขาตั้งหน้าจะฟัดกิเลสกิเลสฟัดเราหงายเลยหงายเลย เนี่ยเวลากิเลสมันหนาในหัวใจดวงเดียวกันนี่นะเอาหัวใจดวงนี้ออกมากลาง เนี่ยเวลากิเลสมันหนาหนาขนาดนั้นนะเราตั้งอกตั้งใจจะฟัดกิเลสให้มันแหลก ในหัวใจของเราไม่ให้มีเหลือแต่เวลานั้นกิเลสมันมีกำลังมากสิมีแต่ความตั้งใจเฉยเวลาขึ้นไปฟัดกันนี่โอ้ย กิเลสมันเหมือนเสือตัวหนึ่งเราสู้เสือได้กำปั้นสู้มันไม่ได้สิ สู้ทีไรหงายลงหงายลง นั่งน้ำตาร่วงอยู่บนภูเขาแล้วไม่ลืมนะ นี่แหละเวลากิเลสมันหนาในหัวใจของเราเองแหละ ทั้งๆที่จะฟัดกันเต็มเหนียวพันไปแล้วมีแต่มันฟัดเราหงายหงายสู้มันไม่ได้นั่งน้ำตาร่วงเลย ถึงขนาดต้องขออภัยนะถึงขนาดกูมึงเชียวนะ เครียดแค้นมาจนกระทั่งทุกวันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะเครียดแค้นนะกิเลส ถึงขนาดที่ว่าเฮ้อมึงเอากูขนาดนี้เชียวเหลือนู่นนะมันอุทานในใจนะ คือมันเครียดแค้นน้ำตาร่วงสู้มันไม่ได้ ตั้งสติพับล้มผอยล้มผอยไม่มีอยู่ได้เลยนะอำนาจกระแสของกิเลสมันรุนแรงปัดทีเดียวขาดสะบั้นขาดสะบั้นสติไม่ทราบเป็นยังไงปัญญาไม่ทราบเป็นยังไงที่จะแก้กิเลสมีแต่กิเลสฟาดเอาแหลกแล้ว น้ำตาร่วงบนภูเขานี่เวลามันหนาฟังให้ดีนะอืม ตั้งใจขนาดไหนเมื่อเราลวดลายเราไม่พอนี่สู้มันไม่ได้ว่ะ เอาเอาอีกกลับเข้าไปหาครูบาอาจารย์ก็หลวงปู่มั่นเรานี่แหละ เป็นที่อบรมฝึกซ้อมเพลงมวยฟัดกับกิเลสบางนั้นเถอะเราเข้าไปหาท่านได้พอสมควรแล้วมาสู้อีก สู้มาได้กลับไปอีกฮะเอาอีกมาสู้อีกฮะ สู้ไม่ถอยสู้ไม่ถอยฟัดกันไปฟัดกันมามันก็มีแพ้เห็นแล้วที่กิเลส ฮะมันซัดมันหงายเหมือนกันเฮ้ยมึงก็มีท้องกันกับกูเลยนี่มีแต่กูหงายท้องให้มึงดูนะมึงมึงมีท้องให้หงายกูดูร่วงหรือวันนี้วะโว้ยยิ่งได้ใจใหญ่นะทีนี้ฟาดใหญ่เลย นี่แหละพูดถึงเรื่องจิตดวงนี้นะเวลามันมืดมืดอย่างนั้นนะ <coughs> มันไม่ได้มองเห็นอย่าง นะมัน มันมืดแปดทิศแปดด้าน กิเลสฟัดเอาเอาที่นี่เมื่อเราไม่มีไม่มีถอยสู้ไปถอยนั้นมันก็ต้องมีวันชนะ การชกมวยมันก็มีคล่องตัวขึ้นเรื่อยๆชำนาญขึ้นเรื่อยคล่องตัวขึ้นเรื่อยการฟาดกับกิเลสมันการแพ้มันก็เป็นครูหนึ่งชนะก็เป็นครูหนึ่งมันก็เป็นอุบายแต่ละอย่างละอย่างขึ้นขึ้นมาจากนั้นก็มีกำลัง มีกำลังสมาธิไม่เคยมีเห็นแล้วที่นี่ สงบแน่วแน่วอ๋อเป็นสมาธิเป็นอย่างนี้เหรอนั่นเห็นที่ใจนะไม่ได้เห็นที่ตำรานะตำราเป็นชื่อของสมาธิต่างหาก เวลาเราเป็นเป็นขึ้นที่ใจเพราะกิเลสอยู่ที่ใจ นี่ฟาดเข้าไปสมาธิขั้นใดขั้นใดที่แน่นหนามันคงประจักษ์ประจักษ์ประจักษ์เรื่อยในหัวใจของเราเนี่ย จากนั้นก็ก้าวเข้าสู่ปัญญา ปัญญาแก้กิเลสที่แต่ก่อนกิมีแต่กิเลสฟาดเราว่าเราต่อไปเราก็ฟาดกิเลส หนักเข้าหนักเข้ากิเลสหงายกิเลสหงายหงายนั่นเห็นไหมนี่ละใจดวงนี้นะเวลามันมีกำลังมันมีอย่างนั้นนะ ถึงขนาดที่ว่ากิเลสแยบออกมาไม่ได้เลย นะ เพราะเพราะเหตุไรเพราะทำเมื่อมีกำลังแล้วนะ มันเหมือนกันกับกิเลสที่มีกำลัง มันจะทำงาน เพื่อกิเลสอย่างเดียวโดยอัตโนมัติของมัน จะคิดจะแยบออกไปในอะไรๆเป็นกิเลสทั้งนั้นทั้งนั้นทั้งนั้นนี่เรียกว่าเป็นอัตโนมัติ ของการสร้างวัฏจักร ของกิเลส ในหัวใจเรา ทีนี้พอทำมีกำลังแล้วเฉพาะอย่างนี้คือปัญญา สติก็รวดเร็วปัญญาก็แก้วกล้าทีนี้ฟาดกิเลสนี้แบบอัตโนมัติเหมือนกัน อ่า ไม่ว่ายืนว่าเดินว่านั่งว่านอนนะ ไม่มีอิริยาบถกิเลสกับธรรมนี่ฟาดกันตลอดเลยนี่เรียกว่าอัตโนมัติแล้วที่นี่ถึงขั้นอัตโนมัติแล้วไม่ต้องพูดถึงเรื่องความเพียรต้องรั้งเอาไว้มันจะเลยเถิด เวลามันทำหมุนหมุนอย่างนั้นนะ เมื่อได้กำลังแล้วหมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะ กิเลสนี่พัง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  หมุนตลอดนี่เรียกว่าอัตโนมัติของธรรมแต่ก่อนกิเลสเป็นอัตโนมัติสร้างวัฏจักรบนหัวใจเราทีนี้เป็นธรรมจักรแล้วจิตของเราเป็นธรรมจักรสติปัญญาเป็นธรรมจักรฟาดกิเลสขาดสะบั้นขาดสะบั้นเป็นอัตโนมัติเหมือนกัน เมื่อถึงขั้นนี้แล้วเรื่อง ก็ขออภัยนะพระนิพพานเหมือนกับอยู่ชั่วเอื้อมนะ ไม่มีคำว่าถอยไอ้ที่ว่าจะจะแพ้กิเลสไม่มีเลย มีแต่ อยากพบจากเห็นกิเลสให้มันขาดสะบั้นเดี๋ยวนี้ให้รู้เดี๋ยวนี้เห็นเดี๋ยวนี้ เอาเท่านั้นนะหมุนติ้วติ้วนี่ละขั้นของจิตจิตดวงเดียวนี่แหละ เมื่อได้รับการอบรมศึกษาบำเพ็ญอยู่ตลอดเวลามันจะมีความคล่องแคล่วแกล้วกล้าไปอย่างนี้อย่างนี้สุดท้ายก็ ทีนี้กิเลส โผล่มาไม่ได้นะ เนี่ยอำนาจของสติปัญญา เป็นอัตโนมัติแล้วเนี่ยหมุนติ้วติ้วเพื่อฆ่ากิเลสถ่ายเดียว ทีนี้กิเลสทั้งนั้นนะ เมื่อเทียบแล้วนะ เหมือนกับเชื้อไฟ เชื้อหยาบไฟก็แสดงเปลวหนักขึ้นหนักขึ้นเชื้อปานกลาง ไฟก็แสดงเปลวปานกลางเชื้อละเอียดไฟก็แสดงละเอียดเชื้อเชื้อไฟละเอียดเท่าไหร่ขนาดไหนไฟก็ละเอียดไปตามๆกัน นี่กิเลสเวลามันหยาบนะฟาดกันนี่เหมือนกับฟ้าดินถล่มมันเอากันอย่างรุนแรงนี่เหมือนกับไฟได้เชื้อเชื้อที่หยาบหยาบ อันต่อจากนั้นเชื้อชนิดนั้นมันถูกเผาไหม้ไปเลยแล้วด้วยอำนาจของสติปัญญากิเลสประเภทนั้นค่อยดับลงลงขั้นกลางมีเผาขั้นกลางลงไป แล้วสติปัญญาขั้นกลางคล่องแคล่วแต่ไม่รุนแรงเพราะเชื้อไฟมันไม่รุนแรง ไฟก็ไม่รุนแรงจนเข้าถึงขั้นเชื้อเชื้อที่ละเอียดลงไปละเอียดลงไปไฟก็ตามเผาเรื่อยไป เอามันจะเชื้อไฟนี้มันจะมีกว้างแคบขนาดไหนก็ตามนะไฟจะลุกลามไปหมดอันนี้ก็เหมือนกันกิเลสมันจะมีกว้างแคบขนาดไหน ไฟคือตปะธรรมนี่มันจะเผาของมันไปเรื่อยแก้กิเลส ขาดสะบั้นขาดสะบั้นหรือว่าเผากิเลสไปเรื่อยๆจนกระทั่งกิเลสละเอียดสุด ไฟคือตปะธรรมนี่ก็ละเอียดสุดซึมซาบตามกันไปหมดตามไปหมดจนกระทั่งม้วนเสือ ไม่มีอะไรเหลือเลยท่าน เรียกว่าเชื้อคือกิเลสนี้หมดแล้ว ถูกทำคือมหาสติมหาปัญญาเผาเกลี้ยงแล้ว พอกิเลสพังลงหมดแล้วจ้าเลยที่นี่เห็นไหม นี่ละฟังที่น่ะ อ่าจนโคตรแท้เราจะเกิดมาเราก็ไม่เคยเห็นมืดเราก็เคยมืดก็บอกชัดๆอย่างนี้เวลามันมืดก็บอก เวลาสู้กิเลสไม่ได้น้ำตาร่วงเราก็บอกเนี่ยเอาเหตุเอาผลจากตัวเองมาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังตามหลักความจริงของศาสดาที่สอนไว้นะอืมไม่ได้เอาของหลอกลวงมาสอนนี่เวลาถึงขั้นที่ว่ากิเลสพังหมดแล้วนี่จ้าขึ้นมาในครอบโลกธาตุ ความรู้นี่นะ มันครอบโลกธาตุแต่พูดให้ใครฟังไม่ได้ เพราะมันไม่เป็นฐานะที่จะพูดพูดอะไรก็ไม่เหมือนไม่มีอะไรเหมือนแล้วมันเลยไปหมดทุกอย่างแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องความละเอียดละออไม่มีอะไรเทียบแล้วคือเหล่านี้จะละเอียดขนาดไหนมันก็เป็นวงสมมุติอันนั้นเลยสมมุติไปหมดแล้วพูดไม่ได้ นี่แหละธรรมพระพุทธเจ้า หัวใจดวงนี้แหละที่นี่เวลาจ้ามาแล้วครอบหมดโลกธาตุ จ้าครอบเลยไม่ต้องไปถามพระพุทธเจ้า เพราะเป็นของอันเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันพอผางขึ้นมานี่กระเทือนพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เลย นั่น ไม่ต้องไปถามพระพุทธเจ้ามีหรือไม่มีมีมากมีน้อยเพียงไรอันนี้กระเทือนขึ้นถึงกันหมด ท่านเป็นอย่างนั้นนะ นี่แหละพระพุทธเจ้ามีมากมีน้อยมันจึงประกาศในหัวใจดวงนี้ออกกระจายกันหมดเลย นี่ ใจดวงนี้ล่ะใจพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ย เวลาธาตุขันธ์ผ่านไปแล้วนะ เวลามีชีวิตอยู่ก็เรียกพระเจ้าตรัสรู้จิตนี้ก็อยู่ในร่างอันนี้แหละจิตบริสุทธิ์เนี่ย เป็นธรรมธาตุแต่มีขันธ์เป็นสมมุติแฝงอยู่พอขันธ์นี่พังไปแล้วเป็นธรรมธาตุล้วนๆจิตที่บริสุทธิ์นี้เป็นธรรมธาตุล้วนๆจิตของพระเจ้าทั้งหลายเป็นธรรมธาตุล้วนๆครอบโลกธาตุ ไม่ต้องไปถามใคร เห็นชัด นี่แหละที่ว่าธรรมมีอยู่คือครอบโลกธาตุล้วนแล้วตั้งแต่จิตของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ยกี่พระองค์เนี่ยออก เป็นอันเดียวกันเป็นเป็นเป็นธรรมธาตุอย่างเดียวกันหมดแต่เรียกว่านิพพานนิพพาน แยกจากนิพพานไปก็คือธรรมธาตุก็ได้ว่านิพพานก็ได้ พูดให้เราเห็นได้ชัดๆก็คือว่าเป็นธรรมธาตุครอบโลกธาตุในแดนสมมุตินี้ครอบหมด เป็นธรรมธาตุนี่ที่ว่าเราลึกถึงท่านว่าธรรมมีอยู่ธรรมอยู่คือธรรมธาตุอันนี้เอง ผู้ปฏิบัติตนไปเข้าไปก็เหมือนกับเราสร้างบารมีออกไปมากๆ เหมือนสายทาง ของน้ำที่ไหลลงไปไหลลงไปเข้าไปหามหาสมุทรทะเลหลวงแล้วเรียกว่าแม่น้ำมหาสมุทรเท่านั้น จะเรียกว่าแม่น้ำสายนั้นสายนี้ไม่ได้เพราะมันเข้ารวมตัวแล้ว นี่จิตของท่านผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายเมื่อเข้าถึงจุดนั้นแล้วเป็นมหาสมุทรทะเลหลวงแห่งธรรม เรียกว่าธรรมธาตุนั่นเป็นอย่างไร นี่แหละความจริงนี่ทอดออกมาให้พี่น้องทั้งหลายฟัง เราสอนโลกเราไม่ได้สอนเล่นๆนี่นะเราสอนอย่างความกล้าหาญชาญชัยมากทีเดียว อืมเราไม่เคยสะทกสะท้านสามแดนโลกธาตุนี้เราข้ามหัวไปหมดแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องความละเอียดไม่มีใครคาดได้จิตดวงนี้ว่างเราเองเราก็คาดไม่ได้นะ แต่กล้าที่จะนำมาพูดพี่น้องทั้งหลายเพื่อเป็นสักขีพยานให้มีกำลังใจปฏิบัติบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกอย่าไปถามว่างั้นเลยให้เชื่อบุญเจ้าให้พยายามละกันนะอ่าไม่มีใครเป็นเอกยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าละทรงรู้แจ้งเห็นจริงเราตัวเท่าหนูละหาความสงสัยไม่ได้นะ ว่าบาปบุญนรกสวรรค์กราบราบเลยอ๋ออย่างนี้เหรือท่านท่านเท่านั้นแหละกระเทือนถึงกันหมดเลย นี่เรื่องธรรมพระพุทธเจ้า ศาสนาพระพุทธเจ้าเวลานี้กำลัง กิเลสมันขึ้นเหยียบย่ำทำลาย มันเหยียบย่ำทำลายให้เป็น ขี้หมูลาขี้หมาแห้งไปแล้วนะให้เป็นตุ๊กตาไปแล้วนะเวลานี้ทำเป็นตุ๊กตากิเลสกำลังเป็นทองทั้งแท่งทองทั้งแท่งใครก็ต่างคนต่างเสกสรรปัญญาขึ้นมาแล้วเผาตัวเองเผาโลกนั่นแหละแต่มันไม่เห็นโทษนะ ทำนี่ขึ้นไม่ได้นะเวลานี้ไปพูด กิเลสมันกำลังส่งเสริมตัวของมันนะ ส่งเสริมตัวของมันคือมันส่งเสริมในหัวใจเราหัวใจท่านทุกคน แล้วให้เห็นว่าทำไม่มีคุณค่าอะไรไม่สำคัญไม่สำคัญยิ่งกว่ากิเลส นี่เรียกกิเลสมันกำลังเสกสรรตัวเองขึ้นเป็นทองทั้งแท่งทองแท่งมีคุณค่ามีราคาหมดถ้าเรื่องของกิเลสแสดงออกนะเรื่องของธรรมแสดงออกไม่ได้นะ กิเลสเหยียบทันทีในหัวใจของเราแต่ละคนละคนให้ดูตัวนี้นะ เนี่ยท่านว่าศาสนาเสื่อมมันเสื่อมที่หัวใจเรา ศาสดาองค์เอกมาสอนโลก ทำทั้งแท่งทั้งแท่งเท่านั้นมันถือว่าเป็นขี้หมูขี้หมาไปหมดแล้วเวลานะ ต่อไปนี่พวกเราทั้งหลายนี่ไปวัดจะไปไม่ได้นะ ถูกกิเลสมันหัวเราะเยาะเย้ยนะ เพราะมันมีกำลังมาก เห็นเราเดินไปวัดนี่นี่นี่เขากำลังจะไปวัดนี่เขาจะไปสวรรค์นิพพานนะให้ไปเกาะชายผ้าไปเกาะเสื้อเกาะผ้าเขาบ้างนะ เขาพูด พวกกองทัพกิเลสมันพูด เยาะเย้ยถากถางไปอย่างนั้นนะ ต่อไปนี้คนจะไปวัดไปวาต้องระบบซ่อนๆนะ เพราะกิเลสมันหนาแน่นมากมันโจมตี อย่างที่ทุกวันนี้ล่ะพูดถึงเรื่องมรรคเรื่องผลสวรรค์นิพพานผู้สำเร็จมรรคผลนิพพานนี่พูดไม่ได้นะเวลานี้นะกิเลสมันโจมตีแล้วให้ดูเอา นี่เราเปิดให้เต็มที่เพราะฉะนั้นเราจึงกล้าพูดว่ากิเลสตัวไหนเก่งให้มาว่างั้นเลย เวลานี้เราทรงธรรมประเภทนี้ครอบโลกธาตุแล้วในหัวใจของเรา กิเลสตัวไหนมาท้าทายบอกว่าธรรมเหล่านี้ไม่มีเราจะฟาดปากมันมันหงาย ไปหมดทั้งโคตรทั้งแส่มันเราเป็นผู้ทรงไว้ธรรมเนี่ยอย่าถ้ามาอยากหงายลงทะเลอย่ามานะว่างั้นถ้ายังสงวนโคตรแท้อยู่อย่าพาโคตรแท้มาหลวงตาจะฟาดมันปากหงายไปเลยกล้าขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นจึงให้ประกาศก้องให้พี่น้องทั้งหลายทราบว่าธรรมของจึงพระพุทธเจ้านี้ล้นโลกล้นสงสารนะว่าอย่าไปเชื่อกิเลสนะนี่เราตัวเราออกยันเลย เพราะเราจึงไม่เคยสโลกธาตุในสามแดนโลกธาตุนี่ เรากล้าขนาดนั้นนะถ้าพูดถึงเรื่องกล้าแต่เราธรรมชาติแล้วกล้าก็ไม่มีกลัวก็ไม่มีเมื่อมันมีสมมติอย่างนี้เราต้องบอกว่ากล้าขึ้นมาใช่ไหมเพราะเวลาเรากลัวเราก็กลัวมันพอแล้วนี่นะเวลามันกล้าไม่ให้พูดได้เหรอก็ต้องพูดบ้างสิฮะ นี่ละมันขนาดนั้นนะ ไปที่ไหนดังที่พูดจากที่นี้แหละ พูดกับลูกศิษย์ลูกหาเขาว่าแค่ฟังแค่ที่นั่นที่นี่ไทยละพระพิงอะไรบ้างเขาก็พูดตามธรรมภาษาของเขานั่นแหละ เราก็เฮ้ว่าไง พูดก็หยอกลูกลูกศิษย์ฮะ นี่มันใช่ว่าขึ้นไปบนเวทีขึ้นบนเวทีแล้วไม่ใช่ไปตัวสั่นเหมือนหนูกลัวแมวเหลืออะไรว่างี้นะ โอ้ยไม่เห็นสั่นเลยว่ามีแต่กล้าหาญนะ แต่เราอยากพูดอีกแบบหนึ่งว่าสั่นที่ไม่ได้ตีหัวกิเลสถนัดใจเท่านั้นเนี่ยให้เราสั่นกลัวกิเลสไม่มีไม่จะสั่นจะกลัวไม่จะฟาดกิเลสให้สมใจเท่านั้นเองกิเลสมันอยู่หัวใจคนใช่ไหม เราจะฟาดกิเลสมันมันสั่นอย่างนั้นต่างหากนะมันไม่ได้สั่นกลัวนี่ว่ามันสั่นจะไม่ได้ฟาดกิเลสให้สมใจเท่านั้นเองเข้าใจไหมล่ะ <laughs> มันเป็นจริงๆเนี่ยจะให้พูดว่าไง มันจะตกทานอะไรในสามในโลกธาตุเนี่ย การแนะนำสั่งสอนคนนี้เราสั่งสอนเพื่อประโยชน์ ควรจะออกหนักเบามากน้อยเพียงไรเราจะออกตามระยะระยะที่ผู้รับประโยชน์จะได้มากน้อยเพียงไร ถ้าไม่เกิดประโยชน์แล้วแสดงปัญหาอะไร มันก็เหมือนไม่มีเหมือนไม่มีถ้าถึงขั้นที่ควรจะทุ่มฟ้าดินถล่มไม่ต้องบอกมีเพียงมีตอนจะออกทันทีเลยผางทันทีเลยท่านเรายังบอกกับบรรดาลูกศิษย์ว่าอันเสียงเทศเท่านั้นก็ฟังเสียงฮือฮาฮือฮากันเฮ้ยภาษาสะเก็ดระเบิดลงเท่านั้นก็เป็นบ้ากันแล้วนี่ก็ว่านิวเคลียร์นิวตรอนลงจะเป็นยังไงว่าคือมันยังไม่ลงนิวเคลียร์นิวตรอนเข้าใจไหมล่ะอืมไม่ถึงขั้นจะลง นิวเคลียร์นิวตรอนลูกหนึ่งมันราคาเท่าไหร่เอาเทียบดิ ราคามันกี่ล้านนิวเคลียร์นิวตรอนลูกหนึ่ง แล้วโยนลงแต่ละลูกนั้นผลประโยชน์ คุ้มค่ากันไหม ธรรมะประเภทที่นิวเคลียร์นิวตรอนที่จะลงคุ้มค่ากันไหมท่านต่างหากนะ อืมถ้าควรจะลงแล้วไม่ต้องบอกย่ามขาดเลยทันทีถ้าไม่ควรลงดึงออกก็ไม่ออกอืมเข้าใจเหรอเอาละพอไปเขาก็เลิกกันได้เว้ย <laughs> เอาใหญ่แล้ววันนี้เอาใหญ่แล้วเอาละเลิกกันแล้ว